คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะที่ยืนยันว่าจะทำตามกฎหมายจัดการกับศูนย์ปราบโกงนปชนะคะเน้นพูดคุยไม่ใช้กำลังสร้างความขัดแย้งวุ่นวายเด็ดขาดค่ะ พันเอกปิยพงษ์กลิ่นพันธ์ทีมโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.เรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เข้ามาสังเกตการเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติว่าต้องดูท่าทีของ ยู เอ็น ว่าจะเป็นอย่างไรทั้งนี้ตนขอชี้แจงว่าทาง ยู เอ็น มีความเข้าใจคสช.ดีอยู่แล้วประกอบกับทุกครั้งที่นปช.ไปร้องเรียนทาง ยู เอ็น ก็ไม่เคยมาถามอะไรกับคสช.ถ้ามีการถามมาคสช.ก็สามารถอธิบายที่มาที่ไปได้ตามข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่มีปัญหาอีกทั้ง ยู เอ็น เป็นมิตรที่ดีกับคสช.และรัฐบาลอย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นคนไทยการที่นปช.ไปยื่นเรื่องต่อ ยู เอ็น ตนคิดว่าไม่เหมาะสมและก็ไม่สมควรเพราะเป็นเรื่องในบ้านเรามีอะไรก็คุยกันในบ้านดีกว่าค่ะ
ส่วนที่แกนนำนปชนะครับยังคงเดินหน้าที่จะเปิดศูนย์ในวันนี้นั้น พันเอกปิยพงศ์กล่าวนะครับว่าทางคสช.คงจะมีการตักเตือนบอกกล่าวแล้วก็ขอความร่วมมือซึ่งฝ่ายกฎหมายก็คงเฝ้าติดตามอยู่นะครับขณะเดียวกันหากนปช.ทำอะไรที่เข้าข่ายผิดกฎหมายก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอยู่แล้วอย่างไรก็ตามครับตนก็คิดว่าเป็นท่าทีของนปช.ส่วนกลางมากกว่าแต่ในพื้นที่ต่างๆตามต่างจังหวัดเท่าที่ได้ติดตามและก็ประเมินนะครับทางแกนนำก็ให้ความร่วมมืออีกทั้งก็แจ้งเตือนเสมอนะครับว่าประชาชนอย่าตกเป็นเครื่องมือเพราะอาจจะทำผิดกฎหมายโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการท้ายที่สุดแล้วก็คงจะถูกทอดทิ้งอีกเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมาครับ
ค่ะโดยเมื่อถามถึงกรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งออกมาระบุว่าการที่แกนนำพรรคเพื่อไทย สิบเจ็ด คนแสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก อาจจะเข้าข่ายขัดคำสั่งคสช.และสามารถยุบพรรคได้พันเอกปิยพงศ์กล่าวว่าคสช.ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามเฝ้าดูรวมทั้งรวบรวมข้อมูลว่าอะไรที่เข้าข่ายผิดและละเมิดกฎหมายอย่างไรก็ตามการที่จะถึงขั้นยุบพรรคนั้นจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบมากเกี่ยวกับองค์ประกอบการทำผิดกฎหมายเพราะว่าการยุบพรรคการเมืองเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อภาพรวมค่ะ